เคยสงสัยกันไหมคะว่าแค่กดสวิตช์ไฟหนึ่งครั้ง เบื้องหลังมันซับซ้อนแค่ไหน ใน อี พี สอง นี้เราจะพาคุณเดินลึกเข้าไปในห้องพลังงานของศูนย์การเรียนรู้กฟผ.สำนักงานกลางหรือ EGAT Learning Center ที่นี้คุณจะได้ลองเป็นวิศวกรไฟฟ้าจำลอง คุมการผลิตไฟฟ้าด้วยตัวเอง อีกทั้งยังได้รู้ข้อมูลเชิงลึกว่าประเทศไทย รวมถึงประเทศอื่นๆ ใช้พลังงานจากแหล่งใดบ้าง รับรองว่าคุณจะมองไฟดวงเล็กๆในบ้านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ในโซนที่สี่นี้เราจะได้เจอกับอะไรบ้างคะ
โซนที่สี่ค่ะมีชื่อว่าสายธารแห่งพระปรีชาญาณค่ะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะคะ ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในหลวงรัชกาลที่ สิบ แล้วก็กรมสมเด็จพระเทพนั่นเองค่ะ ซึ่งทางกฟผ.ค่ะ ก็จะเป็นการสืบสานรักษาและก็ต่อยอดค่ะ จนกลายเป็นโครงการต่างๆ เรียกว่าโครงการ ซี เอส อาร์ หรือว่าภารกิจช่วยเหลือสังคมนั่นเองนะคะ
อ่า
ไฮไลท์ของโซนนี้คือภาพวาดฝาผนังที่วาดด้วยดินสอทั้งหมดและลงทับด้วยปากกาเมจิกทำให้รายละเอียดสวยงามและทรงพลังมากๆเลยล่ะค่ะ ภาพสื่อถึงความสมดุล ความอุดมสมบูรณ์ และความสุขของประชาชนคนไทย และเมื่อเปิดม่านด้านหลังเราจะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาและสะพานพระรามเจ็ด บรรยากาศสงบและยิ่งใหญ่ในเวลาเดียวกันค่ะ
มาถึงโซนที่ห้าโซนนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องราวอะไรบ้างคะ
โซนนี้ค่ะ โซนที่ห้า มีชื่อว่าไร้คาร์บอนนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสร้างสมดุลคาร์บอนค่ะ ซึ่งก็จะพูดถึงโครงการหนึ่งของกฟผ.ค่ะ ซึ่งชื่อว่าโครงการ Triple S นั่นเองนะคะ จะเป็นการโครงการก็คือลดชดเชย แล้วก็กักเก็บก๊าซคาร์บอนให้อยู่อย่างถูกที่ถูกทางนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละ S ก็จะมีวิธีการช่วยเหลือที่แตกต่างกันไปค่ะ
อ่าถ้างั้นไปดูแต่ละ S กันเลยดีกว่าค่ะ
โดย S ที่หนึ่งคือ Source Transformation จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าที่ใช้พลังงานหมุนเวียน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์ ลม และน้ำที่ได้มาจากธรรมชาติ ซึ่งไม่มีวันหมดไป โดยเขาไม่สามารถผลิตไฟฟ้าให้เราได้ตลอดทั้งวัน จึงมีโรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นมาใหม่ เป็นการรวมพลังของแสงอาทิตย์และน้ำ โดยการนำแผงโซลาร์เซลล์ลงไปลอยในเขื่อน ก็จะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน นอกจากนี้พลังงานหมุนเวียนสามารถกักเก็บไว้ในตู้แบตเตอรี่ได้ด้วยก็คือตู้ บี เอส เอส นั่นเองค่ะ S ตัวที่สอง Sink Co-Creation คือการช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ผ่านการปลูกต้นไม้เพื่อสร้างสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ภายในโซนนี้เราก็ยังสามารถเห็นตัวอย่างการปลูกต้นไม้และกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยดูดซับคาร์บอนทำให้เข้าใจง่ายๆ และเห็นภาพชัดเจนว่าการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเริ่มได้จากการลงมือทำจริงค่ะ และ S ตัวสุดท้ายคือ Support Measure Mechanism เป็นกลไกสนับสนุนโครงการชดเชยและหลีกเลี่ยงการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นรูปธรรม ตอนนี้กฟผ.ก็มีการสนับสนุนจุดชาร์จรถ อี วี ชื่อ Elex by EGAT ซึ่งสามารถใช้งานง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน ElexStand ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดไฮไลท์เลยคือจะมาทำอะไรกันบ้างคะ
เป็นเกมระบายสีค่ะ ที่ระบายสีได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศาเลยนั่นเองนะคะ เมื่อเราระบายสีเสร็จแล้วผลงานเราค่ะ เขาจะขึ้นไปลอยอยู่ด้านบนหน้าจอนั่นเองค่ะ
ตายแล้วจะได้เกียรติไหมเนี่ยลองดูแล้วกันไปลุยกันเลยค่ะ
โซนระบายสีบนภาพสนุกมากๆเลยนะคะ ตอนที่เห็นภาพที่กล้วยระบายสีปรากฏบนจอ บอกเลยว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเหมือนได้เป็นศิลปินตัวจริงเลยล่ะค่ะ ใครที่มาระบายสีที่นี่ก็จะได้เห็นผลงานตัวเองแบบเต็มๆตอนนั้นเลยค่ะ
โซนที่หกค่ะ ชื่อว่า One World นะคะ เป็นการสำรวจพลังงานโลกนั่นเองค่ะ ก็จะได้ไปดูข้อมูลต่างๆนะคะ ของไทยในประเทศไทยว่ามีการใช้ไฟฟ้าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังได้ดูข้อมูลการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ ว่าใช้เชื้อเพลิงอะไรบ้างในการผลิตกระแสไฟฟ้าใช้บ้างในแต่ละประเทศแล้วก็ในประเทศไทยด้วยนั่นเอง
อุ้ยแอบได้ยินว่าอันนี้เนี่ยไม่มีในอินเทอร์เน็ตด้วย
ถูกต้องใช่ค่ะ
งั้น ไปศึกษาดีกว่า
มาถึงโซนที่ หก กันแล้วค่ะ โซนนี้บอกเลยว่าน่าตื่นเต้นมากๆอีกแล้ว เพราะเราจะได้สำรวจโลกของพลังงานไฟฟ้า เรียนรู้การใช้ไฟฟ้าจากหลากหลายประเทศทั่วโลก และเห็นความร่วมมือด้านพลังงานไฟฟ้าในอาเซียนแบบใกล้ชิด ที่เจ๋งที่สุดเลยนะคะ ก็คือเราสามารถลองเล่นเกม รับบทเป็นผู้ควบคุมการผลิตและส่งไฟฟ้าผ่านเครือข่ายสายส่งจริง เหมือนได้ลองเป็นวิศวกรไฟฟ้าจริงๆเลยล่ะค่ะ อาจจะต้องกลับมาสั่งสมประสบการณ์มากกว่านี้ซะแล้วล่ะค่ะ
ไปทั้งหมดหกโซนแล้วแล้วโซนที่เจ็ดล่ะคะ
โซนที่ เจ็ด ตอนนี้กำลังทำการรีโนเวทอยู่นั่นเองค่ะ เพื่อให้ผู้ชมนะคะ ทุกท่านได้มาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะให้ทันเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น
เห็นได้ยินมาว่าไม่ได้มีแค่ในกรุงเทพเท่านั้นศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้
ใช่แล้วค่ะ ศูนย์การเรียนรู้ของเรามีทั้งหมด แปด แห่งทั่วประเทศด้วยกันค่ะ ไม่ใช่แค่ที่นี่กฟผ.สำนักงานกลางค่ะ จะมีอีก เจ็ด ศูนย์ทั่วประเทศนั่นเอง ซึ่งในแต่ละศูนย์นะคะ ก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันแล้วแต่แต่ละพื้นที่นั่นเองค่ะ ที่สำคัญก็คือเข้าชมฟรีทุกศูนย์ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนั่นเอง
โอ้ยพูดแบบนี้ก็ต้องไปให้ครบทุกศูนย์แล้วล่ะค่ะเอาเป็นว่าขอบคุณตู้เซฟมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับกล้วยและคุณผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ